5 ประโยชน์ของยาเม็ดคุมกำเนิดที่มีมากกว่าที่คุณรู้ค่ะ ข้อแรกค่ะ ลดอาการของภาวะโรคถุงน้ำรังไข่หลายใบหรือ PCOS อะค่ะ เพราะคนที่เป็นโรคนี้นะคะ ไข่ไม่ตกก็จะทำให้ประจำเดือนไม่มา การกินยาเม็ดคุมกำเนิดก็จะทำให้ประจำเดือนมาค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ลดการเสียเลือดในช่วงมีประจำเดือน และช่วยให้รอบเดือนมาปกตินะคะ เพราะว่าตัวยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันบางตัวลง ก็จะทำให้ปริมาณเลือดประจำเดือนออกมาน้อยลงนะคะ ใช้รักษาภาวะนี้ได้ คนที่ประจำเดือนมามากประจำเดือนมานานผิดปกติ ข้อ 3 ค่ะ ลดความรุนแรงของการปวดท้องประจำเดือนนะคะ อันนี้มีวิธีการกินยาคุมแบบต่อเนื่องไม่หยุดพักก็จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ข้อ 4 ค่ะ ลดความรุนแรงของกลุ่มอาการก่อนจะมีประจำเดือนหรือ PMS นะคะ ที่เรียกง่ายๆว่าภาวะผีเข้าอ่ะ แฟนเรียกนิดเดียวก็แบบเหวี่ยงวีนหรือบางคนก็แบบร้องไห้นะคะ ช่วยแก้ปัญหานี้ได้ ข้อ 5 ค่ะ ลดสิว ขนดก และภาวะอื่นๆ เนื่องจากภาวะฮอร์โมนเพศชายหรือภาวะฮอร์แอนโดรเจน